เอ้ย yo what's up ตอนนี้ทุกท่านก็อยู่กับผม BBQ Gamer อีกครั้งนะครับ หลังจากที่เกม Pokemon Unite ได้เปิดเซิร์ฟเวอร์ทดสอบมาวันนี้สดๆร้อนๆเลยนะ มันก็จะมีโปเกมอนตัวใหม่ให้เราได้ทดสอบได้กันถึง สอง ตัวนะครับผมตัวแรกก็จะเป็น Glaceon ที่ผมจะเอามา test ในคลิปนี้นะครับผม ส่วนอีกตัวหนึ่งก็จะเป็น Buzzwole อันนี้นะครับผมค่อยไป test ให้ดูในคลิปหน้าแล้วกันนะครับ เรามาเริ่มจากการโจมตีปกติกันดีกว่าครับ มันจะมี สอง step สำหรับ Glaceon นะ ของ Eevee ถ้าเกิดว่าเราโจมตีครบ สาม ครั้งเนี่ยครั้งที่ สาม มันก็จะเป็นแบบ boost เพิ่ม damage นั่นเองนะครับ ส่วนของ Glaceon เนี่ยมันจะแตกต่างไปนะครับ การโจมตีครั้งที่ สาม นอกจากมันจะเพิ่ม damage แล้ว มันจะทำให้ตัวเราเนี่ยได้รับน้ำแข็ง สอง อันด้วยกันนะครับผม ส่วน move ติดตัวทั้ง Eevee แล้วก็ Glaceon เนี่ยนะฮะ มันก็จะกันพวก skill ซี ซี ต่างๆนะครับหนึ่งครั้งหลังจากนั้นก็จะติดสถานะ cooldown นะครับ โอเค ส่วน move การใช้งานต่างๆเนี่ยเดี๋ยวเราไป test กันในโหมดทดสอบกันเลยดีกว่านะครับ โอเคสำหรับ move แรกที่มีชื่อว่า Swipe อันนี้นะครับ เมื่อเราใช้งานเนี่ยเราก็จะสร้างดาวมารอบตัวแบบนี้นะฮะสี่ดวงด้วยกันนะ ดาวอันนี้มันจะไม่โจมตีใส่ศัตรูนะครับ เราต้องใช้การโจมตีปกติเป็นการเปิดใช้งานนั่นเองนะครับ หนึ่ง สอง สาม ครั้งที่ สาม มันจะยิงดาวไปทั้งหมด สอง ลูกด้วยกันนะครับ move ถัดมาก็จะเป็น Tail Whip นะครับ อันนี้เมื่อเรากดแล้วเนี่ยมันจะใช้งานใส่เป้าหมายนะ แล้วก็การโจมตีปกติทั้งครั้งถัดไปเนี่ยจะเป็นแบบ boost นะครับ โอเคสำหรับ move เริ่มต้น สอง move แรกก็ประมาณนี้นะครับง่ายๆไม่มีอะไรซับซ้อนนะ ต่อมาเมื่อเราเลเวลสี่เนี่ยเราก็จะกลายร่างเป็น Glaceon นะครับผม แล้วก็เราสามารถอัพ move ได้อีก move หนึ่งนั่นก็คือ Icicle Spear นะ Icicle Spear นี้นะครับจะเป็นการสร้างน้ำแข็งแล้วก็โจมตีใส่เป้าหมายนะ ทุกครั้งที่เราโจมตีโดนเป้าหมายเนี่ยมันจะทำให้ move อีก move หนึ่งนะครับลด cooldown ลงด้วยนะครับผม ตอนนี้ move อีก move หนึ่งผมยังไม่ได้อัพมานะ ตอนที่เราเป็น Glaceon เนี่ยการโจมตีปกติครั้งที่สามเนี่ยมันจะเพิ่มน้ำแข็งให้กับเราครั้งละ สอง อันนะครับผม สูงสุดเนี่ยเราสามารถเก็บได้ แปด อันนะครับ และถ้าหากว่าเราไม่ได้โจมตีนะครับ ขีดมันก็จะลดไปเรื่อยๆนะ พอลดหมดน้ำแข็งมันก็จะหายไปนะครับ move Icicle Spear นี้ ถ้าเกิดว่าเรามีน้ำแข็งเยอะๆเนี่ยมันจะสร้าง damage ได้เยอะด้วยนะครับผม move น้ำแข็งอันนี้เนี่ยตอนเริ่มต้นนะครับมันจะมีระยะการใช้งานนะ แต่ว่าหลังจากที่เรากดใช้ใส่ศัตรูไปแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราสามารถหนีไปแบบไกลๆ มันก็ยังยิงศัตรูให้อยู่เลยนะครับ เรามาดูกันนะ กดใช้แล้ว eject ไป ดูดิ <laughs> มันยังยิงอยู่เลยอ่ะ ผมถอยออกมาไกลโคตรๆแล้วนะครับผม ไปครึ่ง map แล้วอ่ะ oh my gosh ดูดิ <laughs> ก็ใช้งานได้เรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะไกลนะครับผม ไม่ใช่ค่อนข้างดิ ไกลมากๆเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้ eject แบบมันติด cooldown นะ มันก็จะไกลน้อยกว่านี้นะครับผม ลองใช้ไปดิ อ่ายังโจมตีโดนนะครับผมโอเคถัดมาเมื่อเราเลเวลหกเราก็จะอัพได้อีก move หนึ่งนะครับผมผมจะเลือกอันแรกเลยก็จะเป็น Ice Shard นะฮะ Ice Shard เมื่อเราใช้งานนะครับมันจะมีเกจขึ้นที่ใต้หลอดเลือดของเรานะครับเราก็จะใช้น้ำแข็งเนี่ยโจมตีใส่ศัตรูนะ ดูครับจะเห็นว่าตัวเราเนี่ยโจมตีเร็วขึ้นนะอ่าแล้วก็การโจมตีเนี่ยมันจะเพิ่มน้ำแข็งให้กับเราด้วยนะครับมันเปรียบเสมือนกับการที่เราโจมตีปกติแบบเป็น boost เลยนะครับผมเมื่อเราใช้ Ice Shard ไปเนี่ยโจมตีครั้งหนึ่งจะได้น้ำแข็งมาสองผลึกสองอันนะครับ ก็สามารถยิงต่อได้เลยครับโจมตีเร็วครับผมตอนนี้ผมปรับให้มันติด cooldown แล้วนะฮะลองดูใหม่ครับ ยิงยิง ยิง ยิง ปิ้ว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 นี่ผมถอยมาอยู่บริเวณแซปโดสตรงกลาง map เลยนะยังยิงโดนไดโนเสาร์ตัวนี้เลยนะฮะโอเคสำหรับสอง move แรกก็จะมีประมาณนี้นะครับอ่าผมลืมบอกไปนิดนึงนะครับ Icicle Spear อันแรกเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไม่มีน้ำแข็งติดตัวนะฮะเมื่อเราใช้ move นี้โจมตีไปนะมันก็จะสร้างน้ำแข็งโจมตีใส่ศัตรูสองอันนะครับโอเคประมาณนี้ครับผมสายนี้มันจะเน้นการทำ damage แล้วก็โจมตีศัตรูเป็นหลักเลยนะครับผมโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดู Glaceon อีกสายหนึ่งเลยแล้วกันนะครับ โอเค move ถัดมาเมื่อเราเลเวลสี่เราก็จะสามารถอัพได้นะครับผมก็จะเลือกเป็น move set ที่สองนั่นก็คือ Icy Wind นะครับ move อันนี้ก็จะเป็นการ dash ไปยังทิศทางที่เลือกนะครับเวลาเรา dash ไปปั๊บเนี่ยมันก็จะสร้างน้ำแข็งให้เราสองอันนะครับสองผลึกด้วยกันนะประมาณนี้ครับผมหลังจากที่เราโจมตีมันจะใช้น้ำแข็งนี้โจมตีด้วยแล้วก็สร้างน้ำแข็งมาให้เราเหมือนเดิมนะครับเราโจมตีไปเท่าไหร่น้ำแข็งมันก็จะกลับคืนมาเท่านั้นนะยิ่งเรามีน้ำแข็งเยอะมันก็จะทำให้ damage แรงยิ่งขึ้นแล้วก็ slow ศัตรูได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับตอนนี้ผมเก็บน้ำแข็งได้แปดอันแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาลองโจมตีตัวนี้ดูดีกว่ากระทิงนี่นะฮะดูมันจะ slow แค่ไหนนะ หนืดไหมหนืดไหม <laughs> หนืดขึ้นมานิดนึงนะครับ damage ก็แรงอยู่นะ เนี่ยน้ำแข็งมันได้กลับมาเต็มๆเลยนะครับโอเคเลเวลหกแล้วเราก็จะอัพเป็น Freeze Dry มานะครับ Freeze Dry อันนี้เมื่อเราใช้งานมันจะเพิ่ม เอส พี เอ ที เค ให้กับเรานะครับการยิงครั้งแรกมันก็จะสร้าง damage นะครับแล้วก็พื้นที่ที่กำหนดตรงนี้นะมันก็จะติดสถานะ slow แล้วก็ทำให้ศัตรูเนี่ยถูกแช่แข็งด้วยนะครับลองใช้ใส่กุ้งตัวนี้ดูนะ แช่แข็งไหม อ่าแช่แข็งแล้วครับผมเดี๋ยวเราไปลองใส่ผึ้งดีกว่าผึ้งมันอยู่เป็นกลุ่มดีนะครับลองดู ปิ้วโหโดน damage หมดเลยนะฮะแข็งไปดิพวกแข็งไปดิพวก โจมตีไปดิครับต่อมาเมื่อเราเลเวลแปดเราก็จะได้อยู่ใน move มานะครับอยู่ใน move อันนี้ก็จะมีชื่อว่า Glacial State นะฮะเราจะโจมตีไปยังทิศทางที่กำหนดนะเป็นการสร้างธารน้ำแข็งไปนะครับผมระหว่างที่เราใช้ท่านี้เนี่ยเราสามารถเคลื่อนไหวได้นะครับอ่าแบบนี้นะ เนี่ยเหมือนตอนนี้ผมให้มันขึ้นบน ให้มันไปข้างหน้าให้มันถอยหลังนะครับโอเคก็จะประมาณนี้เลยนะมุมนี้มันเป็นการโจมตีแบบหมู่นะครับสร้าง damage แบบหมู่แล้วก็ทำให้ศัตรูเนี่ย slow แบบหมู่ด้วยนะครับพื้นที่น้ำแข็งที่เราสร้างไปนะถ้าเกิดว่าเราเดินไปเหยียบเราจะได้ผลึกน้ำแข็งมานะครับ อ่ามันจะเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆแบบนี้เลยนะครับโอเคก็เจ๋งดีนะ moveset ที่สองเซตนี้นะครับมันจะเน้นการทำ damage แล้วก็สร้าง ซี ซี ให้กับศัตรูนะมันจะมีทั้งแช่แข็งแล้วก็ slow ศัตรูนั่นเองนะครับผมโอเคครับ move ต่างๆมันก็จะมีประมาณนี้นะยังไงก็ต้องเอาไปเล่นจริงๆดูนะครับว่ามันจะเก่งจะโหดสักแค่ไหนนะใช่ผมวิเคราะห์ความสามารถของ Glaceon หรือว่าเกเซียเนี่ยผมคิดว่ามันอยู่ในขั้นที่โอเคอยู่พอสมควรเลยนะครับถ้าให้จัด tier แบบตอนที่ยังไม่เอาไปเล่นเนี่ยผมคิดว่าตัวนี้เนี่ยน่าจะอยู่ใน tier ประมาณ tier A tier B นะครับผมความเก่งมันก็อยู่ในระดับหนึ่งนะแต่ว่ายังไม่ถือว่าเก่งมากนะครับคือเงื่อนไขมันค่อนข้างที่จะเยอะไปนิดนึงนะครับผมเราต้องเก็บไอ้ผลึกน้ำแข็งให้ได้เยอะๆก่อนนะครับการโจมตีเราถึงจะแรงแล้วก็จะมีการ slow ที่มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับโอเคก็อย่างที่บอกไว้นะฮะยังไงก็ต้องลองเอาไปทดสอบในเกมจริงๆกันดูนะครับผมและเช่นเคยครับถ้าหากว่าทุกคนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับคลิปหน้าเราค่อยมาพบกันใหม่วันนี้ผมต้องขอตัวลากันไปก่อนครับ ครับ